สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เหนียงพารวย channel ค่ะ มาวันนี้ก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ เป็นตัวเลขของเด่นเดินดีนะคะ เด่นเดินดีงวดวันที่ 16 มิถุนายน 68 นะคะ ให้เด่น 2 กับ 4 ก็ จับคู่เข้าที่ 2992 นะคะ นี่ก็เป็นงวดเก่านะคะ เอามาให้ดูนะคะ เพื่อเป็นสถิตินะคะ เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ออก 392 นะคะ เลขท้าย 2 ตัวออก 06 ก็จับคู่เข้าที่ 2992 นะคะ 16 มิถุนางวดวันที่ 1 กรกฎาคม 68 นะคะ ให้ 7 กับ 8 มานะคะ 7 กับ 8 จับคู่ 7585 7181 7181 นะคะ เลขท้าย 2 ตัวออก 91 นะคะ เลขท้าย 3 ตัวออก 264 นะคะ มา 91 หลุดแต้มหนึ่งนะคะ หลุดแต้มเดียวน่าเสียดายมากนะคะ ตัวประกบเข้านะคะ 7181 ตัวเลขมา 91 นะคะ น่าเสียดายมากๆค่ะ งวดนี้มาติดตามต่อนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทาง ก็ต้องขอฝากคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะคะ ทุกๆตัวเลขทุกๆแนวทาง มีเข้ามีหลุดค่ะ เป็นสูตรคำนวณนะคะ เป็นตัวเลขของสูตรคำนวณก็มีเข้ามีหลุดนะคะ วันนี้นะคะเด่นเดินดีนะคะ เด่นเดินดีงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 68 นะคะ ให้เด่นนะคะ เด่นจะมาไหมนะคะ เด่น 3 กับ 4 นะคะ 3 กับ 4 ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะคะ คิดว่าน่ามาไหมคะ หรือยังไงก็สามารถมาคุยกันนะคะ มาคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ 3 กับ 4 น่ามาหรือเปล่านะ ก็มารอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าวันที่ 1 กรกฎาคม จะมาไหมให้เด่นมานะคะ 3 กับ 4 จับคู่นะคะ 31 32 41 แล้วก็ 42 ไปกลับบนล่างนะคะ แม่เหนียงพารวย channel ค่ะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบที่จับคู่ให้นะคะ ก็สามารถนำไปจับคู่กับตัวเลขที่ท่านผู้ชมชอบได้เลยนะคะ อาจจะมีตัวเลขอื่นๆที่แนวทางอื่นๆที่น่าสนใจนะก็นำมาประกบมาจับคู่ช่วยแอดมินได้นะคะ เด่น 3 กับ 4 และ 3 กับ 4 จะมีมาให้เห็นหรือเปล่านะคะจับคู่ 3 1 3 2 4 1 แล้วก็ 4 2 ค่ะ แอดมินก็มีแนวทางอีกหลายๆแนวทางนะคะ ที่แอดมินได้นำเสนอไปงวดที่ผ่านมานะคะสายด่วนกทมนะคะ เม็ดเดียวแข็งๆนะคะ 16 มิถุนายนให้ 692 เลขท้าย 3 ตัวออก 392 เลขท้าย 2 ตัวออก 06 นะคะ ก็เข้าที่ 9229 นะคะ 5005 ออก 06 ก็ผิดแต้มเดียวนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ สายด่วนกทมนะคะ ให้ 647 มานะคะ มาที่ 46 เลขท้าย 3 ตัวออก 2246 เลขท้าย 2 ตัวออก 91 โอ้ผิดแต้มเดียวอีกแล้วนะคะ เลขกลางผิดแต้มเดียว ให้ 09 ออก 91 นะคะ ให้ 647 ถ้าตัดเป็น 3 ชุดก็จะเข้าที่ 6446 อยู่นะคะ เดี๋ยวงวดนี้แอดมินจะตัดให้เป็น 3 ชุดได้มาแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะคะ ส่วนของ FC กทมมีหลายชุดนะคะ ที่แอดมินนำเสนอแล้วก็ตัวเลขก็มีตัวเดียวนะคะ งวดที่เข้าต่อเนื่องนะคะ FC กทมวิ่ง 2 ก็เข้าที่ 2992 นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ FC กทมก็ให้ที่วิ่ง 4 นะคะเวลาวิ่งตัวเดียวแม่นมากๆนะคะ วิ่ง 4 นะคะ ให้จับคู่ให้ 47 49 กัน 85 ไม่เข้านะคะ จับคู่ไม่เข้า ตัวเลขออก 246 น่าเสียดายหลุดแต้มเดียวนะคะ แต่ว่าตัววิ่งแม่นมากๆนะคะ ตัววิ่งมานะคะ ให้ 2 งวดเข้า 2 งวดนะคะ เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งตัวเดียวนะคะ ส่วนเลขหลานจากระยองผิดแต้มเดียวอีกแล้วนะคะ หลุดแต้มเดียว แต่ว่าเลขเด่นก็ยังคงเข้านะคะ ให้ 47 48 49 ออก 46 นะคะ ให้ 08 09 07 ออก 91 หลุดแต้มหนึ่งอีกแล้วนะคะ ก็ติดตามต่อนะคะ งวดหน้านะคะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 68 นะคะ ตามต่อนะคะ งวดนี้ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะแอดมินก็จะนำเสนอสายด่วนกทมมาเล็ดเดียวแข็งๆนะคะ แล้วก็ตัวเลขของหลานสาวนะคะ จับคู่ให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอติดตามนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะแอดมินลงไม่หลายคลิปนะคะ ลงไป 3 คลิป 4 คลิปสำหรับแต่ละงวดนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ไว้เพื่อเป็นแนวทางหรือไว้เปรียบเทียบกับแนวทางท่านอื่นๆนะคะเผื่อมีตัวเลขดีๆตัวเลขเด่นๆมาประกบช่วยแอดมินนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะที่คอยติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจกับแอดมินมาตลอดนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ